ค่ะวันนี้พบกับช่องพายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะวันนี้ก็จะพามาเอากล้วยมาให้น้องแก้วตานะคะ แล้วก็ ไปดูความเหมือนของน้องสายทองนะคะกับคุณพ่อนะคะ เหมือนกันมากเลยค่ะ ก็ไปดูกันเอามาให้น้องแก้วตานะคะ
แบ่งกันกินเป็นไรดอก ปิดรถก่อน ไปความสะอาดให้เด้อ
นี่นะคะ
เป็นกล้วยวิทยาว่าไง
อ่ะ
อะไรรู้อยู่ ยังไม่ได้ถ่าย
น้องหิวน้องหิว นี่ก็โตเยอะเลยนะคะ
กล้วยพูดนะแต่สุดยอดไอ้ปลานังหายแห่งจวนบ่
บอยแก้วตาเก็บบอลเตะบอลโชว์หน่อยวะ
เนาะ
โอ้แล้วก็อยากกินอยู่
อยากกินอยู่
ดึงไม้ดึงมืออยู่นะ
กี่ปีแล้วคะเนี่ย
กี่ปีแล้วคะป้า
สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือน
โอ้สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือน
เดือนหน้าขวบ
ตัว
เดือน
ตัว
โตมาก
หน้าเดือน
โตมาก
เลยนะคะ
เดือนหน้าวันเกิด
เลย
สูงมาก
ยี่สิบตุลา
ได้จัดไหมคะ
ยังไม่รู้เลยจัดน่าจะจัดอยู่
ยี่สิบตุลา
เออ
ขึ้นไหม
ค่ะวันเกิดน้องแก้วตา
ยี่สิบยี่สิบ
ต้องจัดเลยเนาะ
ต้องจัดแล้วต้องจัดเลย
นี่คือสิบเอ็ดเดือนนะคะ ตัวใหญ่มาก
สิบเอ็ดเดือน
แล้วดูทำคอเลย
ฮะ
ดูคอหักคอมือ
รอจับ
ก็ไม่ได้บ่มแก๊สนะคะกล้วย ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลย
กล้วยก็หายากเนาะ
น้องก็น่ารักมากเลยนะคะ
หายากค่ะหายาก
โอ้หายาก
แพงด้วย
อ่ะอันนี้อันนี้น่าจะแพงน่าดูแล้วเนี่ย สีใหญ่ สีเกรด
ว่าจะมาตั้งตั้งแต่สองวันที่แล้วค่ะแต่ไม่ว่างเลย
อืม ไม่เป็นไรเอาที่สะดวกนะล่ะ
น้องชอบกินมากเลยนะคะ
แก้วตาเตะบอลได้ด้วยบอก
ก็เล่นเล่นบอลกับอาอยู่
น้องเข้าโรงเรียนยังคะ
ยัง
ยังไม่เข้าประมาณสองปีนั่นแหละ
ยังยัง น่าจะสองปีอ่ะค่อยเข้า
เดี๋ยว ให้ให้เขาโตกว่านี้นิดนึง
อ๋อค่ะ ก็ประมาณสองปีนะคะ ก็จะเอาเข้าโรงเรียนนะคะ ตัวโตมากเลยนะคะสิบเอ็ดเดือน
ดูนพเก้าโอน
นพรัตน์
นพรัตน์
โอนพรัตน์
นพรัตน์เพิ่งหายไข้
นพรัตน์ที่หายได้
ครับ
ขึ้นมาข้างบนเลยนะคะ
ขึ้นขอน
เตะบอลหน่อยเตะบอลหน่อยแก้วเตะบอลหน่อย
นางสาวไทยเนาะ
มาเตะมาเตะกำลัง
นางสาว นางสาวสุรินทร์นางสาวสุรินทร์นะ กินได้เถอะเด้อนี่
ให้แม่เขาแน่
นี่จะได้ลูกอะนะ ว่าไปน่าเกลียดนะ
ไม่แบ่งแม่เลยนะคะ
ไอ้บุญบุญลาวเลยลาวเองเลย เขาว่าว่าทำไมบุญบุญแปด
จะกินอย่างเดียวเลย
ให้เตะบอลให้ดูหน่อยลุง
เตะไป
ไม่ไปหรอกครับ
ตกเด้อ
มัวแต่กินอันนี้กับแม่ต้อยแม่ต้อย
อืม ให้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนให้เขาเตะบอลก่อน
อ่ะ
อย่าไปโน่นอย่าไปโน่นเดี๋ยวมันจะ แกเตะบอลหน่อยลูกเตะบอลหน่อย
อาจจะโตเท่าแม่แล้วนะคะ
เตะบอลหน่อยเตะบอลหน่อยบอลอยู่ไหนบอลบอลอยู่ไหนบอลบอล เห็นคนเยอะแต่เมื่อเช้าเตะอยู่เตะบอลหน่อยลูกบอลบอลบอลยังไม่เข้าใจเอ้า ลูกบอลให้บอลโยคะหนูเร็วเตะเร็ว
เขาเห็นกล้วยเขาจะทำแล้วนะ
ครับเห็นกล้วย
เห็นกล้วย
จะลอง
มองกล้วยอย่างเดียวเลยนะคะ
เตะบอลก่อนเตะบอลก่อนลูกเตะบอลก่อนบอลบอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหนบอลบอลไหนไปเร็ว เตะบอล บอลเร็ว
ตางไอ้เนาตัวไอ้เป็นตา
เมื่อก่อนยังตัวเล็กๆเลยนะคะตอนมาตัวแรกๆปิดเดือนผ่านมาก็ตัวใหญ่มากเลยนะคะ
เร็วเร็วลูกบอลเร็ว บอลเร็วลูกบอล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  บอลลูกบอลบอลรู้จักบอลไหม บอลแล้วบอล
อืมยังไม่เข้าโรงเรียนนะคะรู้จักแล้วนะคะ
บอลลูกบอล บอล บอลเตะบอลอ่ะ
เอาก็เตะแล้วไง
เตะนิดเดียวอุ้ยทำไมเตะนิดเดียว
น่าเบื่อ
หนูหิว
เอาลูกอ่ะเอารางวัลรางวัลรางวัลลูก
กินยังไม่
ทำไมกินเยอะแท้
หนูรีบโตค่ะ
โอ้ดูดู ดูมายืนนี่
ได้เลย
ไม่กลัวตกฉายไม่เอาลูกฉาย ฉายแม่
โอ้ยตก
แม่ฉาย แม่ฉาย
เก็บกล้วยที่ตกนะคะ
ขอบคุณเอฟ
มา
ซี พายหนุ่มสุรินทร์เนาะเอากล้วยมาฝากน้องแก้วตานะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอให้สุขภาพร่าง
นี่นะคะก็เอามาให้น้องแก้วตาแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็เอาไปให้น้องสายทองมานะคะ น้องชอบเลยนะคะ
ดินมันดัง
อืม กระดางปาก
โอ้ ดินดังป้ายป้าย
ตั้งแต่เกิด
อืม
ฉายเนาะ
เขาเป็นอะไรคะ
ลิ้นด่าง
อ๋อ
ปกติจะด่างไหม ไม่ด่างเลยเนาะ
บอกบอกเคยเห็นนะมีเรื่องมีเขานี่แหละ
เคย
ไหนนะลองให้เขาอ้าปากหน่อยลองลองดูลิ้นถ่ายดิ
อี
น่ะเห็นไหมนี่
ไหนป้า
นี่ ปลายปลาย
อ๋อไปปลาย
ดำปื้ด
เอาลูกอ่ะเอาเอาเร็วเร็วไหนอาปากดูหน่อย เร็ว อาปากอาปากแม่แม่เอาใส่อาปาก น้ำน้ำลิ้นนะลูกน้ำลิ้น
อ๋อเห็นแล้วนะคะเมื่อกี้
บางคน ปลายลิ้นน่ะนิดเดียวดำดำ
จะเป็นตรงช่วงปลายลิ้นนะคะ
บ่เห็นบ่เห็น
อืม
น่ารักมากเลยนะคะ
ตาก็ใหญ่
อื
ตาโตมาดูนะคะน้องทรายทองน้องทรายทองแกล้งพี่องุ่นนะคะเมื่อกี้
ม นี่ค่ะ เหมือนคุณพ่อเลยนะคะดูนะคะมาดูนะคะ
จ้าออกมา จ้าอย่าไป
มาแล้วมาแล้ว
หยอก
มาแล้ว
ทายาทพี่หนุ่มของแท้อู้ดูชนเสียงดังมากเลยค่ะ
เออ ชนเสา
ชนพี่องุ่นเสียงดังมากเลย
หัวชนเสา ไปเลยนะคะชนเสาเมื่อกี้ หัวชนเสา
สายทอง
มานี่สิมานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว
สายทองเร็ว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 มาหาพี่องุ่นเร็วสายทองเร็ว
หาเลย
มานี่ไม่มาแล้วเจ็บ
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถกระบะเราไปหาพ่อเขาไหมงุ่น
ไปไหมน้องสายทอง
ใกล้
มาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้ชนเสานี่นะคะ
โอ้ดูนะคะนี่ไม่ได้เห็นหลายวันเลย
เมื่อกี้ชนเสานี้ไม่กล้ามายุ่ง
เฮ้ยเสียแล้วหนาไปหลัง
จำม่ำขึ้นเยอะเลยค่ะ
กับพี่องุ่นเลยมาแล้วมาแล้ว จับมือ จับมือพี่นะคะ มาแล้วมาแล้วอย่างนี้เลยมากับคุณพ่อเขาเลยนะคะ
เหมือนใคร
มันคุณพ่อหนุ่มเลย
เหมือนพี่หนุ่มขนตางอน
เมื่อกี้เขาก็เอาตูดใส่นะคะ
ดูดูดูค่ะ ดูค่ะดูค่ะดูความน่ารักค่ะ ชอบตานะคะเชือกนี้ ชอบลูกตาค่ะสวยมากเลยค่ะ
นี่เร็ว เขายืนมองอยากให้มาดูข้างหน้าเฮ้ยดู ดู โอ๊ย
หัวเธอเลยตัวเดียวกันเลย
นั่นนั่นนั่น
นี่ไหนขี้ดื้อ
นั่นดูแกล้งพี่องุ่นดูแกล้งพี่องุ่นดิ
อืม
แกล้งพี่องุ่นเลย
เราก็ต้องเอาตูดนะคะไปสู้กับเขานะคะ แรงเขาแรงเขาก็จะเท่าแรงหนูนะคะตอนนี้
แรงเยอะค่ะ
เป็นเด็กที่แรงเยอะมากเลยนะคะสองเดือนนะคะแรงเยอะมาก
สายทอง
ได้ประมาณทองกินน้ำแดงหน่อยก็ได้
สายทอง วันที่แปดนี่ก็สามเดือน
วันที่แปดก็สามเดือนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
บอกเลขว่าเลขตัวแบบ
เดือนหน้า
ให้หวยวะ
มานี่มาเร็วมาเร็ว
เลขว่าอะไรเลข
น้องเขาก็ต้องเรียกหนูขึ้นนะอุ๊ยเรียกมาด้วยนะคะไปแล้วมาแล้ว
เขาก็เรียกหนูว่าพี่องุ่นสิ
ต้องเรียกว่าน้าสิคะเพราะหนูเป็นน้องของ พี่หนุ่มสุรินทร์
น้องของพี่หนุ่มมาเนี่ยเรียกว่าพี่ นี่เขาเป็นลูกของพี่หนุ่มเนาะ
เรียกว่าพี่
สายทอง สายทอง
คุณย่าเรียกนะคะไม่เรียกก็มาหาคุณย่าด้วย
สวัสดีค่ะ
ชอบแกล้งชอบแกล้งพี่องุ่นเหรอ
นี่นะคะน่าตีมากเลยค่ะ
มาเลยมาเลยมาเลยตูชนตูตูชนตู
แม่จักก็ยืนเฝ้าลูกดีมากเลยนะคะแม่จักกะแลน เลี้ยงลูกได้ดีมากเลยค่ะ
มาอีกแล้ว กลับบ้านเลยไหมเอ้ย
ชอบแกล้ง
ยิ่งหัวเขายิ่งเหมือนกันเลยค่ะ
หัว
โค้งด้วย
หัวเหมือนพ่อมากเลยค่ะวันนี้รู้จักปีนรั้วแล้วค่ะ รู้จักปีนคอกแล้ว
จีตูดเจ้าขี้ดื้อ
เขาชอบเสื้อสีแดงหรือเปล่า
เอาโบสีแดงไหมคะ
เดี๋ยวเราหาโบมาให้น้องดีกว่าเนาะงุนเนาะ สายทอง
โตขึ้น โตขึ้นอีกหน่อยน้องก็น่าจะเข้าโรงเรียนนะคะ
สายทองคะ
มาเลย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 นี่แน่ นี่แน่ น้องเขาชอบเอาตูดมาชนหนู
โอ้ยเอาขาถีบด้วยงุน เอาขาเอาขาหลังถีบเองด้วยน่ะ
ถอยมาใหม่ถอยมาใหม่ แน่จริงก็จับให้ได้สิมาเลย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  ไปแล้วนะคะ
วิ่งไปหาแม่แล้ว น่าจะหิวกล้วยค่ะ เราให้แม่มาป้อนค่ะ ดูขาน้อยๆนะคะ
แรงเท่าคนเลยนะคะ แรงเยอะมาก
ขาน้อยๆเตะดินทำไมอ่ะ เตะเล่นเหรอ
โอ้ ย โอ้ย สะดุดล้มเมื่อกี้
โอ้โอ้ดูตา โอ้โอ้ดูตาดูตาดูวิ่งสิ
มีเสียงด้วย นะคะวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ